สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับกลับมาพบพ้อกันอีกคือเก่ากับ2กุญแจสอน Music Studio นะครับเมื่อนี้ก็ มีคำถามมาถามกันนะครับก็ถามว่า ลายลำเพลิน ติดสูตรเสียงมีสูง กับลาสูงแม่นบ่ครับ หรือปิดแค่ก้อยขวาก็ได้นะครับ ใน กรณีนี้นะครับ ติดนะครับ ลูกทางขวา นะครับ ลูกที่7กับลูกที่8เนาะ ทางขวาลูกที่7กับลูกที่8นะครับ ติดได้เบิดนะครับ แต่ในกรณีที่ นะครับ ขออนุญาตเว้าไทยเนาะแต่ ในกรณีที่ เสียงมันข่มกันนะครับ ตรงนี้ เสียงก้อยอาจจะสูงมากเลยวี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 ค้างแบบนี้นะครับก็เราก็ อาจจะต้อง ดึงออกนะครับ เพื่อให้เสียงมัน ไม่ข่มกัน มันจะเสียเขาเรียกว่าข่มทำนอง ตัวโน้ตที่แบบเคลื่อนไปเคลื่อนมาอย่างนี้นะครับอย่างเช่น ลายเต้ยโขงมันก็ ลาซอนมีลาซอนโดลามันก็จะเป็นดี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 มันจะค้างอยู่ตลอดนะครับเขาเรียกว่าข่มนะครับก็คนฟังก็จะฟังไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้น ก็ต้องเอาแกะออกนะครับแกะออกนะครับ แล้วลองดูลองฟังดู แต่ในช่วงที่ผมเข้าห้องอัดนะครับหรือว่าไปเล่นสด ผมก็มักจะ ดึง ก้อยเนี่ยออกนะครับเพราะมันจะไม่ส่งเสียง เป็นที่ เขาเรียกว่ากวนหู นะครับ มันก็จะได้ยินชัดแต่ถ้าไปเล่นกับหมอลำอย่างเงี้ยจะต้องเอาไว้เพราะว่า จะได้ช่วยประคองเขาเรียกว่า อุ้มเสียงนะครับเขาเรียกว่าคอร์ดนั่นเองนะแต่ถ้าดึงออกแล้ว นะครับ เสียงมันก็จะ พอดึงออกปุ๊บมันก็จะ เสียงจะดีขึ้นคือไม่ค้างรบกวนนะครับแล้วก็ เนี่ย มันจะเป็นลักษณะนี้นะครับถ้าอยู่ในห้องอัดมันก็จะค้าง หรือบางคนเขาก็จะ ดึงออก แล้วใช้นิ้วนาง ติดไว้ นะตรงไหนที่จะ ต้องการให้ออก เสียงลูกที่7ลูกที่8ก็ สมมติข่มเราก็ ยกนิ้วก้อยออก ประมาณนี้นะครับ ครับ ก็หายไป นานเลยครับไม่ได้อัดนะครับเพราะว่าภารกิจนะครับ ก็เยอะอยู่พอสมควร นะครับในระหว่าง สัปดาห์นี้นะกิจกรรมทางโรงเรียนเยอะนะครับไม่มีเวลาว่างที่จะ ลงคลิปให้นะครับก็นานๆเจอกันก็ดีนะครับเพราะว่า เราจะได้มีเวลาฝึกนะครับ สำหรับท่านใดที่จะเรียนนะครับ เรียนเป่าแคนตัวต่อตัว ก็เชิญได้เลยนะครับเบอร์โทรและเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 063-574-5614 063-574-5614 ติดต่อมาได้ นะครับ ก็ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ